ไอ้เสียเสียเสียนี่มาใส่ที่เออ
ไปอาบน้ำไหมลูกไปอาบน้ำไหมก่อน
ไม่ได้อาบหรอกเล่น
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
กอยกอยกอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูทำกับเพกกับเพกโอ้ยดูกับเพกกับเพก โอ้ยดูกับเพกกับเพก ดูกับเพกดูกับเพก ไม่พอใจเอาลงน้ำรอบสองไม่พอใจ <laughs> โอ้ยแม่บอกผมขึ้นมาแล้วยังจะให้ผมลงรอบสองอีกบอกมา ถ่ายคลิปไม่ทันมาไม่ทันพ่อควานเลยให้เขาเอาพี่มดลงไปอาบน้ำให้แม่แม่ดูรอบสองพูน พูน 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 เอาเลยพี่มด เออ <laughs> เออโอ้ โอ้ มามามาน้ำตื้นนะพี่มดป้าดดังกลอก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 
เอ๊ะที่โคร
ทิ่มดินได้นั่นทิ่มดินได้นั่นแอบทิ่มดินได้นั่น สบายไหม โมเจ
เออไปไปแล้วเนี่ยไม่เดินเหรอ
ไม่เดินบ่โมเจ
ไม่เดินแล้วเนี่ย
ยังไม่หมด เอาไฟดับแม่ยาวถามหาอยู่ แม่ยาวน่ะถามหาอยู่ เออบอกอยู่ ไปเดินเล่นไปเดินเล่นสักพักนะคะแม่แม่พาพี่มดออกไปเดินเล่น อาบน้ำเสร็จก็พาพี่มดเดินวนๆรอบสระการบินนะคะแม่เพราะว่า ไปเดินไกลไม่ได้นะคะพี่มดอยู่ในระหว่างใกล้จะตกมัน เดี๋ยวไปเจอสาวๆนะคะเดี๋ยวจะเร่งให้พี่มดตกมันเร็ว สงสัยใกล้จะตกมันแล้วนี่ เมื่อวานตาสุกเข้ามากระโดดใส่ตาสุกดิ
ดูเสด็จ
<laughs> ตาสุก
ทุกงาน
เฮ้ยตาสุกโซเมียสุกุยนะเจ้าแก้วประจำ หนูทอตาสุกนะ หนูทอตาสุกเขามาประจำเขามาเขาจะโยนหญ้าให้พี่มดเมื่อวานเห็นว่าวิ่งใส่กระโดดด้วย
ดูใจแล้วมันจะตกมัน
ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
ห้าวเป็นห้าว
โอ้แผลพี่มดก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมจะเล่นขี้ดินเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ย เออเอาไปถูตัวหน่อยวะ เออเอาไปถูตัวตรงบ้านโมเจหน่อยนึง สงสัยจะคันเลยนั่น ไปค่ะตามไปดูพี่มด สงสัยคันขี้ไคลเยอะ ไปเลยนะคะแม่แม่ อืมเอาพี่มดมาถูขี้ไคล ฮะ อ๋อแล้วอ่ะปีเลย อืม โมเจก็ อืม บีซีก็มาด้วยเอา อืมเอาให้พอเลยพี่มดนานๆได้ถู เอาให้หนังถลอกเลยเฮ้ เออเอออยากถูหลายวันแล้วนี่
ที่ได้ยิงไปด้วยหมอ น่าลีกลูกตัวเชื่อให้ไปลีกลูกโน่ให้ไอ้มุงจาลองกัน ก้อนในเบื้องลำ
ลิกลงกูนะ
อันนี้พวกนลูกที่จะไล่ก้อนคนนี้เองที่คนในแม่อยู่ที่เลิก
เออ
พี่เก๋
ยังยัง
ไอ้พวกเชื่อให้ลีกลูกเขากันก้อนเบื้องลำกันนี้
ฮะ
พวกกันคนร่อม
ฮะ
นอนไปไปเฮ้วันไปรู้ไปไง
เออ เออ
เราเชื่อกว่าเลย
เออ
ดูด้วยมาไอ้ตาเฮ้ยจะติดโล
เออดูพี่มดทำเออ
นี่มาโลที่ไหน
เออเออเออเอาดากหน่อยเอาหางหน่อย เออยกหางหน่อย
ที่ไอ้
เออ
ไอ้ชุนมัน
เออ ฟาดหางจระเข้ ฟาดหางจระเข้ เออตรงนั้นพี่มดตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ ไม่แตกด้วยนั่น ว้าวตกหลุมตกหลุมตกหลุม อืม อืม
ตัวกัด กำลังจับตัวปืน มันจะยึด โอ้พม่าเนี่ย
ไปลักกินหญ้าเขาได้บ่นี่ ถอยมาถอยมาหญ้าเขาได้นั่น
จะได้นะโว้
เดินไปขึ้นหญ้าเขาทำไมฮะ
จะได้นะโว้ไม่เอาไป
นู่นโมเจน
เรื่องเรื่องบุ
โมเจเขาจะมาหาหนุ่มที่นั่น นั่นโมเจนั่นโมเจนั่น โมเจเห็นพี่มดจะเดินมาหาได้โมเจ
กี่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 ไกลเออกี่
เอ๊ะเสียงดูเสียง
ตรงตรง ก็ ใหญ่
ไปหอบยาลักหญ้าเขาอีกแล้วนะ
ครับพอแล้วพอแล้วโอ้ย
มามาพี่มดขึ้นมา
เนี่ย มันที่ซื้อน่ะเพื่อกี่ไปเลย
เอาเลยตามสบาย <laughs>
ที่
ทั้งอยากจะถูทั้งอยากจะกินเลยนี่ บีซีก็มาด้วยเด้อนะคะนี่ดูบีซี เดี๋ยวให้วัวไปก่อน ให้วัวไปก่อนแล้วค่อยพี่มดขึ้น นี่นะคะแม่แม่บีซีมาตามเราด้วยเลย
โอ้โห
พี่มดไปไหนบีซีเดินตาม ยังอยากจะถูยังอยากจะเล่น
มันก็ ยิ่งเก่ายิ่งมันเนี่ย
พอแล้วบนนั้น
เอ้ย
ไปบีซีมาขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาขึ้นมา มามามา
ผมจะยิง
เดินได้มันขึ้นได้ไหมพี่มด อืม อืมบีซี มาแล้วมาแล้ว สายไฟสายไฟ สายไฟจะพาดเอาหัวด้วยนั่น เอาไปกินต่อ
สองตัวมาด้วย
อืม บีซี บีซีมาให้กำลังใจพี่มดเดินเล่นกับพี่มด ใบนี้ถ้าเราโดน ใบมันจะเหี่ยวด้วยนี่เขาเรียกอะไรนะ ชะอมชะอมช้างบ่ เขาเรียกต้นชะอมช้างมั้งนี่ เวลาโดนเหี่ยวเหมือนชะอมเลย ชะอมเวลาเราโดนมันก็เหี่ยวอันนี้ก็เหมือนกันนี่นี่แม่แม่เวลาโดนมันก็เหี่ยว อีอีอี อีไม่ทำ อีอี อืมบีซีก็เอาเอาอืมอืม สนุกเขาแหละ โอ้โอ้โดนไล่ โอ้โอ้โดนไล่แล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มอส ลีออบนัน บีซีโดนไล่นนวิ่งลงสระไปแล้วนน โอ้ยลูกน้องไล่แท้ <laughs> ว้า ลูกน้องเยอะเลยบีซีวิ่งวิ่งลงสระ บีซีไปไหนมานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นู่นวิ่งตามเขาไปเฉยเลยนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเขากัดมาอีกได้นั่น นู่นไปกับเขาเฉยเลยบีซีน่ะ นู่นทิ้งพี่มดไปลิบเลยบีซี งาพี่มดนี่จะเกยกันได้นี่เนาะ เอ๊ะตดน้ำ ปุ่น ตด แผลพี่มดนี่ เลือดซิบเลยได้นั่น แผลเขาเลือดซิบเลยนั่น ไปแล้วเดินกลับบ้านแล้ว นู่นนะคะแม่แม่จ๋าเดินกลับมาแล้วรูปหล่อของเรา ไปลงน้ำสระแล้วก็ไปถูขี้ไคล มีเจ้าบีซีไปเป็นเพื่อนด้วยมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะแปลงหญ้าตรงนี้เราก็จะทำการปลูกใหม่เด้อนะคะแม่แม่นู่นหน้าบ้านนู้น หน้าบ้านนู้นก็จะทำการปลูกใหม่นะคะมันห่าง ห่างมากเลยนะคะแล้วก็นู่นข้างหลังบ้านพี่มด ตอนนี้กำลังกะเสร็จสมคะแนนนะคะ <coughs> เออ ดูพี่มดสุดหล่อท่าเท่ๆ
มือส้มเนี่ยเพื่ออยากตบ
เห็นหญ้าเลยอยากกลับบ้านไม่อยากเดินเลยเพิ่นนะ นี่ฟ้าเลยพี่มดเดี๋ยวจะไถทิ้งอยู่นี่ กินเลยกินเลย จะไถทิ้งปลูกใหม่อยู่หน้าบ้านนี่ ก่อนจะไถเดี๋ยวจะเอาพี่มดมาเล่นกินเล่นก่อนนี่นะพี่มดเนาะ มันห่างนะคะแม่แม่ก็เลยว่าจะปลูกนี่ต้นนี้ว่าจะตัดทิ้งนี่จะมีแรงตัดไหมนี่ อืมกินพื้นที่ ตรงนี้ก็ปลูกใหม่หมดเลยนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะปลูกใหม่หมดเลย ว่าจะเอาเครื่องร่อนหญ้ามาร่อนออกก่อนค่ะนี่เดี๋ยวจะให้รถไถเขามาไถออกปลูกใหม่ นู่นก็ไถ ไถให้มันขึ้นใหม่นะคะตรงนั้นไม่ปลูกใหม่ไถออกแล้วจะเอาปุ๋ยมาลง นี่ ปลูกใหม่แค่ตรงนี้ นี่นะคะนี่ปลูกใหม่หมดเลย นี่นะคะจะตัดต้นนี้ลงนะคะนี่ เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์เด้ต้นนี้นี่ หนาม จ้างเขาตัดให้ ถึงบ้านแล้วพี่มดคุณอยากกินหญ้าแล้วรีบเดินกลับบ้าน ฝากเมตตาพี่มดด้วยนะคะแม่แม่จ๋าถึงบ้านเรียบร้อยช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับเราด้วยช่องเล็กๆยังรอ
นี่นะ
คุณพ่อคุณแม่เมตตาหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งสะพานบุญให้กับพี่มดได้เด้อนะคะแม่แม่
คือไหน แองเท่ที่ไหนว่าหน่อย
<laughs> อยากอยากกินอันใหม่ได้เพิ่นนั้น นั่นเพิ่นอยากกินอันไหมเพิ่นนั้น กินยอดหมดก็อยากกินอันใหม่ได้เพิ่นนั้น
เออ
ยกขาโล ยกขาโล
นี่ไอ้
ยกขาโล
จะมึง
ยกขาโลเลย ไอไอลวดแต่ไกโซ่
ฮะ
โซ่มันมันสุดล้อไม่โซ่นั่น
โอ้ฮะ
โซ่มันสุดล้อไม่ดูดีๆเด้อดึงแรงจะได้นี้
ไอ้โลไหมกันบาสเตอร์บากันขัด
ข้อนะข้อมันนะ
ไอ้
โอ้ยดึงแรงเท่าใด
แน่นแน่น
ไม่ใช่ดึงธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ดึงแต่งวงได้หัวก็ไปหมดเด้เดี๋ยวนี้ ประท้วงกินทั้งวันแหละเพื่อนนั่น แม่ควานก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะแม่แม่จ๋ากราบสวัสดีค่ะ